แม่หมูเนี่ยแม่ใหญ่เนี่ย ก็เพิ่งได้รู้นะเว้ยก็เพิ่งได้รู้ว่า ไอ้งบช่วยเหลือเนี่ยงบช่วยเหลือนะงบช่วยเหลือเว้ย งบช่วยเหลือนักเรียนเหมนเนี่ย ปีละ800 ล้านนะเว้ยไม่ใช่800ล้านเรียวนะเว้ย800 ล้านบาท ป๊าด ฉันก็เพิ่งรู้ ว่า ใช้งบประมาณที่มาจากภาษีของพวกเราเนี่ยไปช่วยนักเรียนเหมนเนี่ย800 ล้านบาทต่อปี ต่อปีสวก็เพิ่งแบบพูด เพิ่งมาทำมาพูดอะไรเนี่ยให้ถูกใจเราก็วันนี้แหละคืออะไรเหรอที่บอกว่าเอ้าทำไมสวอยู่ๆก็ถูกใจแม่ล่ะเมื่อกี้แม่โปรยมาเหมือนแม่จะบอกว่าอย่างง้วนอย่างนี้อย่างนั้นอ้าวที่ผ่านมามันไม่เข้าตาเว้ยคำพูดบางอย่างหลายอย่างน่ะแต่ครั้งเนี้ยฉันก็ขอชมสวที่แนะ ให้ตัดงบช่วยเหลือ ตัดงบ ช่วยเหลือนักเรียนเหมนเนี่ย ตัดออกไปเลยไม่ต้องให้สักบาท เราเป็นกรณีพิพาทกันแล้วเว้ย เราเป็นศัตรูสงครามกันแล้วเนี่ยจะไปช่วยมันทำไม ช่วยมันทำไม ตัดไปเลย ตัดไปเลยจะตัดให้เหี้ยนเตียนไปเลย ป๊าดฉันเพิ่งรู้ตัวเลขนะเนี่ย เพิ่งรู้ตัวเลขนะ800 ล้านน่ะ ไม่ให้เหม็น ไปเอากับพ่อมันน่ะ ไปเอากับไอ้วุ้นเส้นตาเดียวน่ะ800 ล้านน่ะมันรวยจะตายห่า มันรวยจะตายมันมีเครื่องบินส่วนตัว มันใช้ชีวิตอู้ฟู่มันรวยมหาศาลไอเอากับมัน เราจะต้องไปให้มันทำไมล่ะ ตัดไปเลยเนี่ยเพิ่งสวบอกว่าตัดเนี่ยเพิ่งจะถูกใจไม่ใหญ่นะเนี่ย ตัดไปเลยจ้า แล้วเอางบนี้มาทำอะไร เอางบ800 ล้านเนี่ย ผลักมาเลยผลักกลับมาไม่ต้องไปให้มันสักสลึงเดียวอ่ะ ผลักกลับมาช่วยเหลือนักเรียนของเราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย นักเรียนไทยของเรานี่แหละเต็มเม็ดเต็มหน่วย บางโรงเรียน บางนักเรียนนักเรียนบางคนหรือหลายๆคนเนี่ย ยังอัตคัดขัดสนอยู่เลย เอา800 ล้านเนี่ยมาให้พวกเรานี่กลับมาให้พวกเรา แม้ที่นักเรียนไทยให้กู้กยศเรียน ที่นักเรียนไทยให้กู้กยศเรียน อะไรเว้ย เราเอา800 ล้านเนี่ยไปสนับสนุนเนี่ยไอ้ต่างด้าวเนี่ย มันคืออะไรวะ ถึงว่าสิมันอยากมาเรียนที่เมืองไทยเนี่ยเพราะอย่างนี้นี่เอง ให้มันกลับไปประเทศมัน กลับไปประเทศมัน ให้พ่อมันน่ะ จ่ายให้ค่าเรียนใดๆเนี่ยเห็นบอกว่าโอ้โหโรงเรียนเราเนี่ยเลิศ การเรียนเนี่ยเอาไปเลยเนี่ยไปเป็นปริญญาเนี่ยที่มราม ปริญญามรามให้มาเนี่ยเขาขอคืนเนี่ยโธ่เอ้ย ไม่เห็นแคร์เลย เอาทิ้งลงชักโครกไปแล้วดูมันพูดสิบอกตาเดียวน่ะ เอาทิ้งลงชักโครกไปแล้ว เราเรียนคุณภาพเขมรของเราเนี่ยคุณภาพเลิศ อะไรอย่างเงี้ยดูมันพูด ให้นักเรียนเหม็นน่ะไปเอางบประมาณจากพ่อมันเลย เอาจากพ่อมัน เสียดายจังงบประมาณประเทศไทยที่ไปช่วยเด็กเขมรก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ โอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลย ตอนแรกๆเหมือนไม่ใหญ่เหมือนจะมาดี <laughs> ตอนหลังมาอ้าว800 ล้านเพิ่งรู้ไงคุณพร แม่ใหญ่เพิ่งรู้ตัวเลขมันมากขนาดเนี้ย800 ล้านบาท ไอ้พวกนี้กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาเลี้ยงไม่เชื่อง เลี้ยงไม่เชื่อง งบประมาณอะไรใดต่างๆเราไป support แม้แต่เงินกู้เราก็ให้มันกู้ต้อง 2-3 พันล้าน บ้าบอคอหอยพอกโอ้ยกู้ ดูสิ แล้วไป support เขาน่ะถ้า support แล้วมันรู้คุณข้าวแดงแกงร้อนเนี่ยเราไม่ว่านะ เราไม่ว่า เธอให้น่ารักเหมือนประเทศลาวสิ ให้น่ารักเหมือนเมียนมาสิ ก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไรเนี่ยเราก็ไป support เขาส่งครูเก่งๆไปสอนแลกเปลี่ยนกันเยอะแยะ แบบเนี้ย ไม่รู้คุณข้าวแดงแกงร้อนเนี่ย โอ้ย แล้วปล่อยให้มันรังแกเนี่ย ประเทศขี้หมาแห้งเนี่ย ปล่อยให้มันรังแก เราเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเป็นพี่เขาอะมาให้เขารังแก พอเขารังแก การเมืองเป็นไงนักการเมืองหงอยเด็ก เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องหงอย ทำไมต้องหงอยหรือธุรกิจพวกคุณอยู่ตรงฝั่งโน้นเยอะ ธุรกิจคุณอยู่ฝั่งโน้นเยอะกลัวอะไร นี่แล้วมันก็มีพวกโลกสวยนะ กรณีตัดงบเนี่ยสวเนี่ยบางคนเนี่ยก็ action คนละรูปแบบเนาะ มีสวกลุ่มที่บอกว่าขอให้ตัด อะไรนะแนะให้ตัดงบใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ตัดนะ แค่พูดในแค่ประชุมในที่ประชุมเนี่ย ขอให้ตัดจริงๆจ้ะตัดให้หมด แล้วมันมีพวกโลกสวย พวกโลกสวยมี คนคนนั้นคือ คนที่ฉันเคยชอบเขาอ่ะ คุณ อังคณา ขออนุญาตนะคะคุณอังคณา ฉันเคยชอบคุณค่ะชอบมากๆด้วย ชอบมากๆด้วย ด้วยความที่แบบว่าแล้วก็เห็นใจคุณมากๆเลยเห็นใจตอนที่สามีคุณน่ะสูญหาย สวอังคณาเนี่ย ชอบเธอนะหลายเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่องเลยอ่ะ แต่สำหรับเรื่องนี้คุณอังคณาเนี่ยโผล่ออกมาบอกว่า โพต้องเรียกว่าโพ บอกว่า เห็นแย้งเห็นแย้งเห็นแย้งอังคณาเห็นแย้ง อังคณา ลินีละไปจิตเหรอเห็นแย้ง ตัดงบนักเรียนเหม็นชี้ละเมิดสิทธิเด็ก ชี้ละเมิดสิทธิเด็ก และกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ คุณอังคณาเธอว่าอย่างนี้ เธอบอกว่าไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยที่จะไปตัดงบ800 ล้านที่เราไปช่วยนักเรียนเหม็นเนี่ยไม่เห็นด้วย เพราะมันแบบอะไรดีล่ะมันละเมิดสิทธิเด็ก แล้วก็กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ก็ให้เด็กต่างด้าวเนี่ยมันไปเอากับพ่อมันไงมันไปเอากับพ่อมัน คุณอังคณาเนี่ยลืมไปแล้วใช่ไหมว่าเราสูญเสียทหารเนี่ยทหารกล้าไปกี่นาย ทหารของเราสูญเสียขาไปกี่ขา พลเรือนของเราเสียไปกี่ชีวิต คุณอังคณาอย่าลืมสิ แล้วคนที่เริ่มไม่ใช่เรา ไอ้เมนประเทศขี้หมานี่แหละเริ่ม คุณอังคณาอย่าโลกสวย อย่าโลกสวยหลายๆเรื่องเราเคยชมนะสำหรับเรื่องนี้เราขอไม่เห็นด้วยกับคุณน่ะ ขอไม่เห็นด้วยเว้ย ไปดาวข้าวหลามแน่นอน นะผมว่ามันเอางบไปดาวข้าวหลาม <laughs> งบไปดาวข้าวหลาม ไม่ใช่คืออย่างนี้คุณวิทย์ มันเอาไปดาวข้าวหลามไม่ได้หรอกมันเอาไปดาวข้าวหลามไม่ได้ เพราะงบ800 ล้านที่ว่าเนี่ย กรณีเด็กที่มาเรียนในฝั่งเรา เด็กที่มาเรียนเนี่ยเด็กต่างด้าวเขมรเนี่ยมาเรียนในฝั่งเรา แล้วเรา support เป็นงบประมาณของเรานี่แหละแต่ละรายแต่ละรายแต่ละหัวแต่ละหัวเป็นตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขนี้ เป็นตัวเลขนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะ โอนไปปุ๊บโป๊ะ800 ล้านเลยอ่ะไปอยู่ในกระเป๋าของฝั่งโน้นไม่ใช่ ไม่ใช่จ้ะมันไม่มีสิทธิ์ไปดาวหรอกไม่มีสิทธิ์ไปดาวตอนนี้มันเหี่ยวแห้งอยู่อาหารเสริมมันไม่มี มันเหี่ยวแห้ง มันได้แต่ยั่วยุไปวันๆเหม็นตาเดียวมันได้แต่ยั่วยุไปวันๆมันเหี่ยวแห้งซ้ายก็ดาบ ขวาก็หอก อย่าคิดว่าทำเนี่ยเขาจะมายินดียินร้ายกับเองนะเว้ยเหม็น เชียร์เขาอีก เชียร์เขาอีกอยากจะให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ สันติภาพเหรอโอ้ยอยากจะอ้วกสันติภาพ แค่มาแยกกันเหรอ มาแยกมวยเหรอแค่เป็นกรรมการแยกมวย ไปมาเลไปมาเล ยุตินะยุตินะเที่ยงคืนเที่ยงคืน คนที่ระบุเวลาเที่ยงคืนก็คือฝ่ายเมน ลุงภูมิอ่ะลุงภูมิแพ้ไปอ่ะเป็นไง ไปอ่านสคริปต์ yes no okay thank you แป๊บเดียว ตอนนั้นแหละและแค่นั้นแหละแล้วเขมรบอกว่า ทำเนี่ยสมควรได้รับรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพโอ้ย